นุกหมดกับค่ารักษาลูกไปหลายล้านค่ะยาที่รักษาลูกค่าโรงพยาบาลที่ใช้จ่ายไปก่อนหน้านั้นค่อนข้างเยอะมากเราสองคนหนักกันมากค่ะมีค่าใช้จ่ายสูงมากที่เกิดขึ้นจากตรงนั้นค่ะทั้งค่าที่เข้าเครื่อง ซี ที สแกนทั้งค่าอุโมงค์ทุกอย่างเงินเก็บที่เราเก็บมาใช้คำว่าเกือบหมดมากๆเลยมันคือสิ่งที่เราเตรียมมาเก็บมาเพื่อมาใช้ชีวิตคู่แล้วเราก็คิดว่าผัวเราคาดหวังว่าเราจะมีครอบครัวที่อบอุ่นเราจะมีเงินตรงนี้ใช้จ่ายอยู่กับลูกแต่ทุกอย่างมันพังทลายหมดเลยเงินที่เราเตรียมมาเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นเงินที่เรามาใช้จ่ายกับลูกเพื่อให้ลูกอยู่กับเราต่อไปแต่ก็อย่างที่บอกค่ะย้อนกลับไปได้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ถ้าถามนุกกลับมาก็คือลูกมันเป็นอย่างหนึ่งที่ถ้ามีแล้วอ่ะมันย้อนกลับไปวันที่ไม่มีไม่ได้แล้วนะมันมีแล้วอ่ะมันต้องไปต่อให้ให้สุดไม่ว่านุกจะต้องล้มอีกกี่ครั้งไม่ว่านุกจะต้องอย่างกี่ครั้งนุกต้องลุกขึ้นมายืนให้ได้เพราะเรามองไปถึงความหวังของเราว่าถ้าเราไม่มีเราเขาจะอยู่ยังไงแล้วเขาจะอยู่กับใครมันก็ทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะดึงตัวเองขึ้นมาในจุดที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ต้องยืนมันขึ้นมา